บทที่สิบสองอาทิตตะปริยายาสูตรเอวามีสูตตังเอจังสมะยังพระคว,วาขายายังวิหารติขายาสีเสติทิงพิภูจหัส,สเสนัตัตตะตาโขพระคว,วาพิภุอามันเต,ติสิตพังพิฆเวออจิตตังกินจากพิฆเว กับังอาทิตังจากขุพิเกเวอาทิตังรูปาอาทิตาจากขุวิญญาณังอาทิตังจากขุสัมัสโสอาทิตโตทำยำปิทางจากขุสัมผัสสาปัจจยาอุปชัติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุทุกขามะสุขขังวาตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคชินาโตตัชินา วัวกินาอาิตันชาติยาชะลามะเลนเนนะโสเกหิปาริเตเวหิตุกเกหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวาทะมิวาทะวาทะมิ โสตังอธิตังอทิสตตาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมภโสอทิโตยัมปิตังโสตสัมภสสะปัจจยะอุปจัติวิเวทะยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังลาสกินาโตสกินามโหกินาอทิตังชาดี ยาชะลามัเนเลนะเดโตเกหิปะริตดีเดเวหตโสุเกหิโตโสมนัสเสหิตอุปายาเสหิอาทิตติวะภามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตตาคานาปิญญาณังอาทิตังคานาสัมปัสโสอาทิโตยัมปิทังคานา สัมผัสสาปัจยาอุปจติเวทายทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังมาสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังอปะกินาโตตะกินาโมกิณาอธิตังชาติยาเชลามานาเลนะโสเกหิปะริเทเวสุขังสุเคหิโหมนัเสหิอุปหามยาเสหิอธิตันติวะทามิ ชิวหาอธิตาละสาธิตตาฉิวหาวิญญาณังอธิตังฉิวหาสัมผัสโสอธิโตยัำปิตังฉิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทายิ่งทางสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังลาคักีนาโตตักีนาโมห์กินาอทิตังชาติยาชั่นรามะนาเลนะโสเกหิอทิ อาิตเวหิทุเขโมนเสอุพายาเสเสหิอิตัิวะามกาโยอิโตโผสัพพาอิตากายวิญญาณังอิตกายะสมภสอิโตยัปิกายะสัมภั ตปัจจะยาอุปจติเทเวทะยิตังสุขังว่าทุกขังว่าอะทุกขังอะทุกขะมะสุขังว่าตัมปิอาทิตังเกณะอาทิตังอาทิตังลาคัชินาโตตัชินาโมหะกินาอาทิตังสาติยาเชลามะละเลนะโตเกหิปาลิเทเวหิตุเขหิโตนะวัสิหิอุปาทา เตหิอาทิตตันติวาเตหิมินอาทิตโตยัมหัมมหาอาทิตตามโนวิญญาณอาทิตตังมนสัมปัสโสอาทิตโตยัมปิทังมนสัมปัสะปัจจยาอุปัชชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตังอาทิตังอาคัจจินาทุกขัจจินามหกิินาอาทิตังอาทิตังเจลามา พระเกหิปวหิสเกหิโตมนาเสหิอุปาหะอุปายาเสหิอาริตันติวันวะทามิเอเอวันปัสสังพิกเวตตวอะ阿里 ยะสาสาวโกจักขูสมิเหงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขูวิญญาณในปินิพินทติจักขูสัมผัสเสปินิพินทติยามปิชางจักขูสัมผัสสัพจยาอุปจตติเวทายตางสุขังวาทุกังวาอทุกขัขมาสุขังวาตาสมิเวงปินิพินทติ โสตสัมิปินิปินตสติเทสุปินิปินตสติโสตวิญญาณิปินิปินตสติโสตสัมมาสเสปินิปินตสตินำปิทางโสตสัมมาษสักปัจยาอุปเชติเวทกยิทางสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตสตสัมิปินิปินตสติอาณาอานาสัมิปินิปินตสติอันเทสุปินิปินตสติอา น้วิญญาณเลปินิพินตติคานาสัมพัสเสพินิพินตติยังปิตังคานาสัมพัสสัพปัจจยาอุปัชฌติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทตุขามาสุขังวาศาสนาวิปนิพินตติจิวะหายาปินิพินตติ เสสุปินิพินตติจิวะวิญญาณิภินิพินตติจิวะสัมผัสเสพนิพินทติยังปิทางจิวะสัมผัสสัพจญาบุจติเวทายังทางสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตาสุหนิปินิพินตติกายาสุนิปินิพินตติโอสอเปสุปินิพินตติกายาวิญญาเนปินิพินทติกายาสัมผัสเสปินิพินตติยังปิดทางกายาสัมผัสสั ปัจจยาอุปัจฌิเวทายิทางสุขขังวาทุกขังวาอัตุขังมาสุขขังวาตัตถิมีปินิพินติมนัสสมิปินิพินตินามเเมสุปินิพินติมโนวิญญาณิปินิพินติมโนสัรมปสุปินิพินติยามปิตังมโนสัมปัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายิ่ทางสุขขังวาทุกขังวาอัตุขังมาสุขังวาตัตถิมีปินิพินนิพินตินพินทิง วิรัตจติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตามิหิติวิญญาณังโมติจินาจติผู้สิตังธรรมะจะทิยังกัตกัตังกะลนิยัง นาาลังอะอะตายิังยาติปัชาาจชา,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 านาติติ่ปีาตามะโวจาภะาว้าอัตมามะนาเตปิปิขูภพระวะโตัวาสิตังอะพินันทุงกิมัเสดมินจาพระนา เบยากละลัดนัสมิงพัทยามาเนีตัสสะปิคูสหัสสะอุปอนุป,ออปัททะอะอะทะเปนิจิตานิวิมุตจิงสุติ บทท,ที่สิบสามอนัตตลักษณะสุตังเอวมัมเมสุตังเอกังสุเพังพระกวาพาลานัเสียงวิหารติอิสิปะตะนเนมิคทาเยอนุตตลังพระกวาปัญจวัคคียาพิกุอามันเตสิรูปังพิกาเวอนัตตารูปังรูปัญจะเหตังพิกาเว ตาอาพาวิสัอายิตังรูปังอาพาทายะสังวตเตยะสัพเพตจะรูเปเอวังเมรูปังโอตุเอวังเมรูปังมาอาโหส,สีสียะสมาจากโขพิกขุพิเกวูปังอนัตตาตาสมารูปังอาพา,าทายะสังวตัติณนะั สัพพะติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังนาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะนิทังพิกเวอัตตาอัพภิสนายิทังเวทนาอัปภะทายะตังวัตเศยสัพเพธาจะเวทนายะเวทนา

เมทนาโอตุเอวังเมวทนามาเอาจิทิสัญญาอนัตตาสัญญาจะมีทางพิคเวอัตตาจะอาภาวิสนะนัยทางสัญญาอาภาทญญายะสังวัตเตยยกับเพธาจะสัญญายาะตเอวัง เมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหติติเจสมาจะขพิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายาสังวัตติน่าจะข้าพติสัญญาญาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหติติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิตจริง พิกาเวอตาอาวิสันตุนาติวิทังตังคลาอาปาทายาสังวัตเตยุงจับเพธะตังคามีสุเอวังเมตังาลาโอตุเอวังเมตังาลามาเฮสุนที่ยะมาจะโขพิก เวสังขาราอนัตตาปัตมาสังขาราอปาทายาสังวัตตันติถ้าจะภาพติสังขารีสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามะอาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะเหตุทาง Pickaway at à Ata Apa à vĩ sa Nay vinyanang apatayasang à what day ya kapay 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 nyanay Evang vinyanang hô to Evang may vinyanang ba Ma a hô thị yatamaja kopikaway vinyan ngang anatta tatamavinyanang avatar ya อังวัตสัติน่าจะตับพาติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังนิโมตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิกิทังกิงมันยะถาภุกพิขะเวรูปังนิจาวาหะนิจังปาติ อันิจังพันเตยามปานิจังทุกขังวาตังทุกขังวาติทุกกุขังพันเตยามปานิจังทุกขังวิปัสสนามะกรรมังกันลังนุตังสามารถโนปัสสิตุเอตังมามาเอโสหมัสมิเอโสเมอัตติโน เหตุตังพันเตทังกิงมันญะธาพิฆเวเวทานายนิจานิจาวาอานิจาวาติอานิจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปน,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 นานิจังทุกขงัวง,ขงวงนนงิปลินามะธรรมกัลลังโนตังธรรมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ eesoo hama sami eesoo ti me atta ti no mu oh, ti hante tangking ma nyata pikawe tanya ni ca atti ni ca wa ti ni ca hante yamana ni jang tukang patang tukang wa ทำมังก <rude S 2> ัลลังรู้ตังสัมานปัสสิตุเอตังมะมะเอโสหามัสมนิเอโสเนเอต้าปิโนปะเอตังเอตังพันเตตังกิงวันเจตาพิกเวตังขาราอริจาวาอนิจจาวาติอนิจจาวาพันเตยัปนานิจังทุกขังวาตัง ทุกขังวาติทุกขังพันเตยปัญญานิทังทุกขังวิปปารินามาธรมมังคัลลังนุขังสมาอรุปัสสิตุงเอตังพันเตในทังมะมะเอตุหามัตสมิเอตุมิอัตตาติโนเหตังพันเต ตังจินมันยถา,าพิจารวิญญาณังนิจังวาอนิจังวะติอนิจังพันเตยังปนานนิจังทุกข,ขังวะตัาางวะติทุกขังพันเตยังปนานนิจังทุกขังวิปะลิลามะธรรมังกัลลังโนตังสรรมะโนปัสปสิตุงเอตัมามาอองมามะเอโสมามะเสมิเอโสอเมอัตตาติโน,นเหตังพันเต ตัดสมาธิฮะพิกเวยังจินจิรูปังอธิตานาถ้าปัจจุปันนังอจันตังวาภิทาวาโอราริกาวาสุขมาวายินังวาปณิตังวายันตุเลตันติเกวาต้าปะรูปังเมตังมะมะเโสมะสิมิณเมโส อาตาติเอวามตังยะถาภูตังสำม,มัปปัญญายะถัตทัตภังยากาจิเวสนาอติตานาคตาปัจจุปันนาอจันตาวาภิกาวาโอลาลิกาวาุขกมาวาหินาวา ปนิสาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวชนาเนตังมะมะเนโสมัสมิเนโสอัตตาติเอวะเมตังอาถาภูตังสัมมปัญญายะอาจังรัตทักทักทักปังยาจะยาก กาจิสัญญาอติตาหนาขะตาจุปปันนาปัญตาวาภิจาวาโอโอราดิกาวาสุกุมาวายนาวาปณิตาวายาตุเรสันติเกวาภาตปาสัญญาเนตังมามานิโสมัสมีิเนเมโสอัตตาติเอวะเมตติ ยาถาปูตังสัมมปัญญาญาสัพญะสัพตัฟังยาเกจิสังฆาราอ,อาาติทานาตตาปัจจุบันนาอจันตาวะไมตาวะวลาธิกาวะสุกุมาวะหินาวะนิธาปปานิตาวะเยตุเรตันติเกปาตัปปาสังฆาราเนตังมะมะเนโสโอะมัสสมิเนโส Atati At ewa eang yata putang ham mapan yaya ya, tap, yata tapang. yang cincik Tanah, kata pejupanang panang asantawa wi โอราทิ่าวสุกมาวะหินาวะปณิตังวายันทุเรสันติเกวาตับพังวิญญาณังเนตังม้างเนโสหมัตมิเนนะเมโสอัตตาติอเวเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะอัตติอัตถพังเอวังปัสสัง พิฆเวสุตาวะอริยะสาวะโกรูปังตุลูปัสมิงปีนิพินทติเวทายิเวทายาปินิพินทติสัญญาญาปินิพินทติสังขาริสุปินิพินทติบิญญานัสเมปีนิพินทตินิพินทิงเป็นวิรัชติวิลาขะยิมุตจติ วิมุตตสัมิงพิสัมิงพิมุตตมีติยานังโหติขีนังขีนาชาติวิภูสีตังพัมมะจะกิยังกัตังกาละนิยังปะนะปะลัง ตายาติปัจชาณาติติอิทัมภวโวจะภักข้าวอาหารกามนาปัญจวัคคียาภิกขุพระวัตรภาสิตังอภินันทุงอิมันอิปัสสิมิงจ่า

手足で貯金を手にする。